สวัสดีครับ ผมครูวิทยวัฒน์ใจเฉยนะครับ ครูกศนตำบลกศนอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นม.ปลายนะครับ รหัสวิชาสค31001นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เรื่องที่ 1 สภาพภูมิศาสตร์กายภาพ สภาพภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่ หรือเรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีน หรือแหลมทองนะครับ และส่วนที่เป็นหมู่เกาะใหญ่น้อยนะครับ หลายพันเกาะ ก็คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซียนะครับ ประเทศไทยนั้นมีเนื้อที่ประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบขนาดของประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันแล้วจะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 รองจากอินโดนีเซียและพม่า ความยาวของประเทศนะครับ วัดจากเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปจดใต้สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณ 1,260 กิโลเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ วัดจากด่านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ไปจดตะวันออกสุดที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ยาวประมาณ 780 กิโลเมตร สำหรับส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วัดจากพรมแดนเมียนมาจนถึงฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นระยะทางประมาณ 10.5 กิโลเมตรครับ ระยะทางโดยรวมพรมแดนทางบกนะครับประมาณ 5,300 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของระยะทางของชายฝั่งทะเลนะครับ 2,705 กิโลเมตรนะครับ แบ่งเป็นฝั่งอ่าวไทย 1,840 กิโลเมตร ฝั่งอันดามันนะครับ 865 กิโลเมตรครับ มาดูในส่วนของอาณาเขตของประเทศไทยกันบ้างนะครับ อาณาเขตของประเทศไทยนะครับ มีพรมแดนติดกับเพื่อนบ้านนะครับ 4 ประเทศดังนี้นะครับ 1. เมียนมานะครับ 2. ลาว 3. กัมพูชา แล้วก็ 4. มาเลเซียครับผม จังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมานะครับ ก็จะมี 10 จังหวัดด้วยกันนะครับ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง แล้วก็ชุมพรครับ พรมแดนธรรมชาตินะครับ บริเวณชายแดนไทยเมียนมานะครับ จะมีทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย แล้วก็ทิวเขาตะนาวศรีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแม่น้ำเมยที่จังหวัดตาก แล้วก็แม่น้ำกระบุรีที่จังหวัดระนองด้วยนะครับ จังหวัดที่มีพรมแดนติดกับประเทศลาวนะครับ มีทั้งหมด 11 จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ ในส่วนของพรมแดนธรรมชาตินะครับ ระหว่างชายแดนไทยและลาวนะครับ ก็จะมีทิวเขาหลวงพระบาง แม่น้ำโขง แล้วก็บางส่วนของทิวเขาพนมดงรักนะครับ ในส่วนของจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับกัมพูชานะครับ ก็จะมี 7 จังหวัดดังนี้นะครับ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และก็ตราดครับ พรมแดนธรรมชาติระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชานะครับ ก็จะมีทิวเขาพนมดงรัก แล้วก็ทิวเขาบรรทัดนะครับ ในส่วนของจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียมีทั้งหมด 4 จังหวัดดังนี้นะครับ สตูล สงขลา ยะลา และก็นราธิวาสครับ พรมแดนธรรมชาติระหว่างชายแดนไทยมาเลเซียก็จะมีเทือกเขาสันกลาคีรี และก็แม่น้ำโกลกครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูภูมิศาสตร์ในแต่ละภาคของประเทศไทยกันบ้างนะครับ เริ่มจากภาคเหนือกันเลยนะครับ ภาคเหนือมี 9 จังหวัดดังนี้ครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน แล้วก็อุตรดิตถ์ครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะครับ เป็นเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกันในแนวเหนือใต้และระหว่างเทือกเขาเหล่านี้นะครับ จะมีที่ราบและมีหุบเขาสลับอยู่ทั่วไป เทือกเขาของภาคเหนือนะครับ จะมีเทือกเขาหลวงพระบาง เทือกเขาแดนลาว เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาพีปันน้ำ แล้วก็เทือกเขาขุนตาลครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดนะครับ ก็ได้แก่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีความสูง 2,595 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ และเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ เทือกเขาของภาคเหนือนะครับยังเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสำคัญ4สายดังนี้นะครับ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แล้วก็แม่น้ำน่านครับ เรามาดูภาคกลางกันบ้างนะครับ ภาคกลางมีทั้งสิ้น 22 จังหวัดดังนี้นะครับ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี นครนายก ปทุมธานี กรุงเทพ และก็สมุทรปราการครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางนะครับ เป็นที่ราบดินตะกอนที่ลำน้ำพัดมาทับถม ในบริเวณที่ราบมีภูเขาโดดๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหินปูนกระจายอยู่ทั่วไป ภูมิประเทศทางตอนบนของภาคกลางเป็นที่ราบลูกฟูก คือเป็นที่สูงสูงต่ำๆ และมีภูเขาที่มีแนวต่อเนื่องมาจากภาคเหนือถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับ แม่น้ำของภาคกลางนะครับก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แม่น้ำนครนายกนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 20 จังหวัดดังนี้นะครับ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นที่ราบสูงเกิดจากการยกตัวของแผ่นดิน2ด้าน คือด้านตะวันตกและด้านใต้ของภาคนะครับ ทำให้มีความลาดเอียงไปทางตะวันออก มีลักษณะคล้ายแอ่งกระทะ แบ่งออกเป็น2เขตใหญ่ๆได้แก่แอ่งโคราชและแอ่งสกลนครครับ ในส่วนของภูเขาทางด้านตะวันตกของภาคนะครับ วางตัวแนวเหนือใต้ได้แก่ทิวเขาเพชรบูรณ์ ภูเขาทางตอนใต้ของภาคก็ได้แก่ทิวเขาสันกำแพงและทิวเขาพนมดงรักนะครับ ทิวเขาที่แบ่งระหว่างแอ่งโคราชและแอ่งสกลนครก็คือทิวเขาภูพานนั่นเองครับ แม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีแม่น้ำมูลนะครับที่มีความยาวประมาณ 641 กิโลเมตร เป็นแม่น้ำสายสำคัญของภาคอีสานตอนล่างนะครับ ต้นน้ำอยู่ที่ทิวเขาสันกำแพง แล้วไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ยังมีแม่น้ำชีนะครับที่มีความยาวประมาณ 765 กิโลเมตร และเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีต้นกำเนิดอยู่ที่ทิวเขาเพชรบูรณ์และไหลไปรวมกับแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ภาคตะวันตกมี 5 จังหวัดดังนี้ครับ ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงนะครับ ได้แก่เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาตะนาวศรี เป็นแนวภูเขาที่ซับซ้อน มีที่ราบแคบๆในหุบเขาเป็นแห่งๆ และมีที่ราบเชิงเขาต่อเนื่องกับที่ราบภาคกลาง เทือกเขาเหล่านี้นะครับ เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำแม่กลองครับ ภาคตะวันออกมี 7 จังหวัดดังนี้ครับ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกนะครับ ทางตอนเหนือของภาคเป็นที่ราบใหญ่ มีเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางของภาคนะครับ เทือกเขาบรรทัดอยู่ทางตะวันออก เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา แล้วก็มีที่ราบชายฝั่งทะเลซึ่งอยู่ระหว่างเทือกเขาจันทบุรีกับอ่าวไทย ถึงแม้จะเป็นที่ราบแคบๆนะครับ แต่ก็มีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกไม้ผลครับ เกาะที่สำคัญของภาคตะวันออกนะครับ ก็ได้แก่เกาะเสม็ด เกาะช้าง เกาะกูด และเกาะล้านนะครับ ซึ่งเกาะเหล่านี้เป็นเกาะภาคใต้มี 14 จังหวัดดังนี้ครับ ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้นะครับ มีลักษณะเป็นคาบสมุทรยื่นไปในทะเล ทางตะวันตกของคาบสมุทรมีเทือกเขาภูเก็ต ทอดตัวเลียบชายฝั่งไปจนถึงเกาะภูเก็ต ตอนกลางของภาคมีเทือกเขานครศรีธรรมราช ส่วนทางตอนใต้สุดของภาคนะครับ มีเทือกเขาสันกาลคีรี วางตัวในแนวตะวันออกตะวันตก และเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียครับ เกาะที่สำคัญของภาคใต้ก็ได้แก่เกาะภูเก็ต เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะพีพีนะครับ สรุปนะครับ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นคาบสมุทรที่เรียกกันว่าแหลมทองนะครับ มีพื้นที่ 513,115 ตารางกิโลเมตรนะครับ มีอาณาเขตติดต่อ 4 ประเทศดังนี้ เมียนมา ลาว กัมพูชา มาเลเซีย พรมแดนทางบกยาว 5,300 กิโลเมตร ชายฝั่งทะเลยาว 2,705 กิโลเมตร ประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัดนะครับ แบ่งออกเป็น 6 ภาค ภาคเหนือ 9 จังหวัด ภาคกลาง 22 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ภาคตะวันตก 5 จังหวัด ภาคตะวันออก 7 จังหวัด แล้วก็ภาคใต้มี 14 จังหวัดครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปเรียนเรื่องอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ